สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าแฟนเพจพี่ป๊อปเปิ้ลนะคะ วันนี้นะคะเรามารีวิวตัวที่เป็นหน้าม้าเปียคาดค่ะ ตัวหน้าม้าตัวนี้นะคะ ลูกค้าจะมีงานถักเปียที่สวยมาก ก็คือเราสามารถที่จะใช้คาดทับลงไปกับผมของเราได้เลย วันนี้พี่ป๊อปเปิ้ลนะคะมารีวิวให้ดูที่ตัววิกผมรุ่นนี้นะคะ ซึ่งเขาเป็นวิกผมที่เป็นวิกแสกกลางนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ตัวหน้าม้าเปียคาดตัวนี้ให้ชมกัน คือหน้าม้าของร้านเราจะมีอยู่3แบบนะคะ แต่วันนี้พี่ป๊อปเปิ้ลเอามาให้ชม2แบบก็จะเป็นตัวเปียคาดตัวนี้นะคะ ที่เป็นหน้าม้ามีจอนเราสามารถที่จะตัดออกได้นะสำหรับคนที่ อยากให้มันเข้ากันไปเลย แล้วก็ใส่ง่าย เน้นความแบบว่าไม่ต้องมีอะไรมารำคาญตัวเอง แต่บางคนเขาจะชอบให้มีจอนเพราะว่าเวลาเราใส่ไปกับผมของเรามันจะมีความเป็นธรรมชาติที่สูงนะคะ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะคะ รุ่นนี้จะเป็นตัวที่เป็น หน้าม้ามีจอนปกติไม่มีเปียคาดนะคะ จะมีตัวกิ๊บ2ตัวค่ะ เราก็จะใส่ ง่ายๆ ก็คือกิ๊บตัวนี้เราก็แกะออกนะคะ เราก็เสียบไปกับผมของเราได้เลยนะคะ
Okay.
เดี๋ยวให้ดูตัวนี้ก่อนก็ได้นะคะ ตัวนี้จะง่ายหน่อย ก็คือสระได้รีดได้นะคะ เป็นงานพรีเมียมค่ะ ตัวใหม่นี่สามารถตัดออกได้ ถ้าสมมุติว่าลูกค้าอยากได้ตัว งานที่แบบว่าให้มันซอฟไปกับหน้าเราเลย เราไม่เอาพลอย เราก็ตัดออกไปให้มันเข้ากันแบบนี้เลยก็ได้นะคะ กิ๊บเราก็เป็นแบบนี้นะคะ ทนนะคะ ใช้ได้นานมาก แล้วก็สระได้รีดได้ เวลาเราใช้เราก็แปะลงไป คือแปะลงไปปุ๊บ เราก็หวีเซ็ตทรง แล้วก็เขาก็จะเป็นหน้าม้าประมาณนี้ค่ะ ลูกค้า เราก็ จัดแต่งเขาให้สวยงามไป คือจริงๆแล้วต้องใช้ สีเดียวกันกับหัวของเราเลยนะคะ เวลาเราหวีเราจัดแต่งทรงไปปุ๊บมันก็จะได้ความเรียบเนียนธรรมชาติโดยที่เราจะมีผมหน้าม้าโดยที่ไม่ต้องตัดผมนะคะอันนี้จะเป็นแบบแรกนะคะ
Okay.
เดี๋ยวแบบที่สองนะคะ พี่ป๊อปเปิ้ลก็จะให้ดูนะอันนี้เราก็เก็บเวลาเลิกใช้เราก็เก็บตัวกิ๊บปกตินะคะ อันนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ที่มีเปียมันจะใส่ง่ายตัวเปียก็คือเราก็แค่ง้างเปียออก คือเราก็จัดตำแหน่งเอานะคะ อยากให้เขาสูงต่ำก็จัดเอา อันนี้ก็เวลาลูกค้าจะ เอาไปใช้ลูกค้าก็เก็บผมด้านข้างของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ เราก็
Okay.
ใส่สวมทับลงไปเลย แล้วก็ตัวผมของเราตรงเนี้ยมันก็จะไปด้วยกันกับตัวจอนด้านข้าง มันก็จะมีความเป็นธรรมชาติ มีความเนียน อยากให้มันขึ้นอีกเราก็ขยับขึ้นนะคะ ก็คือตัวก็ใช้เหมือนเราคาดผมทั่วไปแหละค่ะลูกค้าใช้เหมือนกันเลยนะแค่คาดลงไปมันก็สวยแล้ว เราก็จัดแต่งทรงผมของเราให้มันเรียบร้อยแค่นั้นนะคะ สามารถที่จะได้อะไรได้หมดทุกอย่าง ตัวเปียของเขาก็เราก็ตรงนี้เราก็หวีให้เข้าไปกับผมของเราเนาะเวลาเราจัดแต่งทรงจริงๆแล้วอ่ะตรงเนี้ยมันถ้าเราใส่ในชีวิตจริงอ่ะมันจะมาอยู่ด้วยกันแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเนี่ย มันจะมาอยู่แบบนี้เลย แล้วก็ตัวคาดนี้มันก็จะคาดที่หูเรา มันค่อนข้างที่จะเนียนนะคะ ถ้าใส่กับตัวของคนจริงๆอะไรเงี้ย มันก็มีความเป็นธรรมชาติที่สูง แล้วก็งานดีเหมือนผมจริงมากค่ะ เป็นไหมชนิดพิเศษไหมพรีเมียมค่ะ ลูกค้าสามารถที่จะสระได้ไดร์ได้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจก็แคปรูปทักแชทแอดมินเพจได้เลยนะคะ งานของเขาจะเป็นแบบนี้เนาะ
Okay.
เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ นี่เลย เป็นเปียแบบนี้เลยนะคะ ใช้ง่ายก็คือใส่ได้ทุกขนาดหัวแหละ เราก็ขยับเอาจัดระเบียบเอา นะคะ เปียสวยนะ เปียแบบงานละเอียดมาก และเส้นไหมนี่ก็โดนความร้อนโดนอะไรได้รีดได้โดยที่ไม่ต้องใช้น้ำยานะคะ ใครที่สนใจนะคะ ร้านปอเปิลเนาะเป็นร้านขายวิกผมแฟชั่นออนไลน์มีทั้งวิกผมหญิงชายนะคะ ที่หน้าร้านของเราจะอยู่ที่ห้างเยสบางพลีนะคะ 078 081 826 8893 จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ของร้านค้าสนใจก็ทักแชทแอดมินเพจได้เลยนะคะ
Okay.
นี่เลย สวยวิกผมก็มีนะคะ hairpiece มีทุกอย่าง
Okay.